องุ่นไซมัสกัสต้นนี้ผมปลูกในเข่งตัวนี้ได้มาระยะหนึ่งแล้วครับ คือตอนนี้ ดินมันยุบตัวลงคือเวลาเราปลูกไประยะหนึ่งแล้วเนี่ย ดินมันก็จะยุบตัวนะครับ พวกอินทรีย์วัตถุพวกนี้มันย่อยสลายนะดินมันก็จะยุบตัว โดยเฉพาะองุ่นต้นนี้มันโตแล้วนะครับ ลำต้นใหญ่ นะครับรากมันก็ ชอนชัยไปได้เต็มเข่งตัวนี้เลยวันนี้ผมก็จะ เอาดินมาเสริมนะครับเอาดินใส่ลงไปดินปลูกที่ผมใช้ผมก็จะใช้ ตัวนี้นะครับ เป็น ใบก้ามปูนะครับหมักแล้ว นะ แล้วก็อันนี้เป็น ดินร่วนนะครับ ผมเอามาจากสวน นะ ดินร่วน ดินมีนิดหน่อยครับ เข้าให้เข้ากันครับ ระหว่างดินกับใบก้ามปูหมัก ก่อนที่เราจะเอาดินลงนะครับเราต้องทำความสะอาดในเข่งนี้ก่อนนะครับ เก็บกวาด ใบไม้ที่มันแห้งนะครับหรือว่าต้นวัชพืชต้นหญ้าพวกนี้นะครับ เก็บออกจากเข่งให้หมดหรือส่วนนี้มันเป็นรากลอยขึ้นมานะครับ รากลอยขึ้นมา เดี๋ยวผมก็จะตัดออกไปเลย ตัวนี้เป็นรากลอยนะครับ ตรงนี้ผมก็จะตัดออกด้วยนะ อืม ส่วนที่เราตัดแล้วแบบนี้เราใช้ครีมทาไม้นะครับเพื่อป้องกันพวกเชื้อรา แล้วก็ให้ รอยนี้มันสมานกันเร็วขึ้นนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดในเข่งแล้วก็บริเวณครอบรอบโคนต้นไปแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะเอามาดินที่เราผสมแล้วนะครับ ลงนะครับเป็นการเสริมดิน นะผมก็จะตักลงไปเลยนะครับ เราใช้ ตะเกียบหรือไม้อะไรก็ได้นะครับ จิ้มให้ดินมันลงไป ตรงโคนต้นเลยครับดินที่เสริมเนี่ยฮะ เพราะว่าข้างล่างมันเป็นโพรง นะฮะ นี่ครับจิ้มไปเลย จิ้มไปรอบๆเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การเสริมดินให้กับองุ่นที่ปลูกในเข่งนะครับ หลังจากนี้เราก็รดน้ำได้ตามปกติ นะครับ แล้วก็ดูแลตามปกติเลยนะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่รับชมแล้วก็มีคอมเมนต์มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถบอกกันได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ